Then girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh, oh.
โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาเอ่อ ไม่เชิงรีวิวนะครับแต่เราก็จะให้ดู สักเล็กน้อย ก็คือตอนนี้นะครับผมเราก็ ผมมีโปรเจกต์จะทำรถใหม่นะครับผมจะทำเป็นแนวเดิมซิ่งนะฮะ เออ ผมก็ไม่รู้นะใครเป็นคนก่อตั้งเออแนวแต่งนี้นะครับแต่ว่า ผมก็รู้สึกว่ามันก็ถูกใจดีนะครับผม เออมันก็สวยดีนะครับมันเป็นเน้นเดิมๆครับของผมตอนนี้คือที่เริ่มเดิมซิ่งได้ก็มีแค่ท้ายนะครับมันใส่ท้ายเดิมนะครับ ผมยังใส่น็อตไม่ครบเลยเนี่ยยังโยกได้อยู่ ก็มี ตัวจับแฮนด์นะฮะแล้วก็ แฮนด์ของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ถอดกระจก ส่วนบางใบนี่ผมมีมานานอยู่แล้วนะครับผม ส่วนใหญ่เดิมซิ่งเขาก็ใส่บางไม้คาร์บอนกันนะฮะ มันยกไปไง แล้วก็นี่นะที่ผมไล่อะไรเงินแต่ผมคิดอยู่ว่าไฟเลี้ยวผมจะเปลี่ยนดีไหมอันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาแต่ผมกลัวมันจะไม่เข้ากับเดิมซิ่งนะฮะ มันจะแบบว่าแปลกๆส่วนพวกเนี่ยไปล้อ ไม่รู้นะว่าสีทองมันจะ มันจะเข้าหรือเปล่าทุกคนกลัวมันจะไม่เข้านะพวกสีทองเนี่ย อืม ครับ ส่วนยางสายฟ้าก็มันก็มีคนใส่นะสำหรับเดิมซิ่งก็ใส่กันเยอะ ว่าอย่างอย่างที่บอกเป็นแบบเน้นเรียบๆเดิมๆนะ อืมก็ผมก็ถอด ทำการถอดบังโคลนหลังออกนะครับอืมบังโคลนไอ้ตรงเนี้ยบังโซ่เออบังโซ่แล้วก็ใส่บังโคลนหลัง นะครับผม แล้วก็ ต่อไปที่มันต้องมีเนี่ยครับผมของมันต้องมีครับทุกคน ก็คือ อาร์มนะครับเราต้องใช้อาร์มสีเงินนะครับผม ไม่แล้วแต่คนจะชอบนะระหว่าง อาร์มอันเล็กๆไอ้สองนิ้วยืดขึ้นมาสองนิ้วนะครับหรือว่าอาร์มดามบนดามล่างนี้ได้หมดนะสำหรับเดิมซิ่ง แต่ผมว่าดามล่างนี่น่าจะสวยสุดนะครับสีเงิน ส่วนเกียร์เกียร์โยงผมว่า เกียร์เดิมก็เข้าได้นะเดิมซิ่งผมว่าเกียร์เกียร์โยงของ เอส เอฟ เนี่ยมัน สีเงินอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าถ้าใครไม่มีคนซ้อนก็ใส่เกียร์โยงเดี่ยวมันก็หล่อเท่ไปอีกแบบนะครับผม อ่านะโอ้ยจับทอซะด้วย <laughs> เพิ่งลืมไปเพิ่งจอด เออ เฮ้ยทำไม นี่ครับท่อผมจะถามทุกคนนะครับว่า ผมควรจะใส่ท่ออะไรดีเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เอานะฮะก็คือ Gpmini Njt ทรงยาวนะครับผม หรือว่าจะเป็นท่อสูตร ทรงอื่น นะครับผมผมขอราคาไม่แรงมากนะไม่เกิน สองพัน ประมาณนั้น นะ แล้วก็สเต็ปเครื่องผมน่าจะไม่ได้ทำนะแต่ว่าอาจจะทำหรือว่า ลูกเดิมแต่เต็มระบบนะอาจจะไป ใส่แคม นะ เอออาจจะใส่แคมเปลี่ยนกล่องพวกหัวแล้วก็หัวฉีด นะสายหัวฉีดนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นแผ่นคลัตช์ด้วยนะเพราะผมใส่มาแค่ เออสปริงคลัตช์นะครับผม มันก็ดีดมากแล้วนะแค่สปริงคลัตช์มันก็อืม ก็มีประมาณนี้นะผมทุกคนก็อยากให้ผมใส่อะไรก็บอกได้นะ ดูคลัตช์ผมว่าเออใยแมงมุมเกาะทุกคน นี่ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่านะ อ่าประมาณนั้นแล้วก็ ชุดสีนะครับทุกคนทุกคนอยากให้ผมใส่ชุดสีอะไรครับ ผมว่าไอตอนนี้ความคิดผมนะ ผมจะปั้นอ่าปั้นใหม่ใช่ไหมตอนนี้คืออันนี้ผมจะเอาเป็นดำเงา นะครับผมชิ้นไอชิ้นใหญ่นะ หรือว่าถ้าทุกคนแบบว่า อยากให้ผม เป็นสีเอฟเฟกต์สีม่วงสีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ หรือสีเงินนะสีบอลบอลอ่ะสีเทาลัมโบอะไรเงี้ย ก็สามารถ ช่วยผมโดยการแชร์คลิปกดติดตามนะฮะแล้วก็ บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้มาดูกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมอะไรเงี้ยอืมผมก็จะสามารถ ทำได้ให้มันเต็มกว่านี้นะครับทุกคนอืมนะ ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับผมถ้าอยากเห็นแบบรถผมเต็มๆนะครับอืม จะได้ทำสติกเกอร์แจกอีกสักรอบนะครับผมเพราะว่าไอ้สติกเกอร์นี้คือผมแบบทำเล่นๆนะมันก็หมดไปแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ เรื่องนี้ถ้าใครอยากดูแนวคอมแนวการทำห้องอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้กันนะครับคอมเมนต์มานะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไปทำให้นะโอ้ดูสติกเกอร์ลอกแล้วนะหำขูดนะพอดีหำใหญ่เกิน <laughs> เอ้ยไม่ใช่ละโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคลิปนี้ขอสักสิบห้าไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผม ว่าอยากให้ใส่อะไรนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะบ๊ายบาย
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl. Yeah, just let me be your man, girl.